ฮัลโหลสบายดีสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พามาส้มครับไร่กาแฟเนาะ ฝีมือของคนไทยทุกคนนะอยู่จุดนี้เนาะเป็นจุดแลนด์มาร์กหนึ่งครับ ที่คนในปากซ่องเนาะเวลาคนไปเที่ยวเมืองปากซ่องต้องแวะ จุดนี้นะครับเช็คอิน ไร่กาแฟทุกคน เป็นของคนไทยพี่น้องโอ้ผมมาแล้วนะว่า คือเฮ็ดงามแต่ครับทุกคนเนาะกาแฟมันงามอีหลีพี่น้อง กกก็บ่สูงเนาะแบบ ก็คือแบบ อ่าเกษตรกรนะครับหรือว่าเกษตรบ้านเพิ่นน่ะ แบบ เก่งทุกคนนะไร่กาแฟนี่แบบโอ้ต้นงามๆครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งครับพี่น้องครับเนาะ เดี๋ยวมีอ้ายเพิ่น อยู่ทางข้างเพิ่นว่าไร่กาแฟของคนไทยนะครับเราจะมาถามเพิ่นเบิ่งเนาะว่า อ่าเพิ่นสัมปทานจะจักปีพี่น้องนะไร่นี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ มามาสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นครับนี่ครับพี่น้องเนาะเป็นสวนของประเทศไทยเพิ่นว่า
แม่นบริษัท
เพิ่นว่าสร้างจักปีล่ะ
บริบริษัทนี่เข้ามา มาสัมปทานตั้งแต
โอ่้
ไอ้ พันเก้าร้อยเก้าสิบกว่าพุ่นน่ะ
โอ้
แต่ว่ามันมันถอดมันต่อต่อหลายมาหลายบริษัทหนึ่ง
อ๋อนอกประเทศ
มาเทคโอเวอร์กันน่ะ
สุดยอดดีดี
อืม <coughs> เฉพาะ เฉพาะแปลงนี้พันหกร้อยกว่าเฮกตาร์
ว้าทุกคน บริษัทจากประเทศไทยเนาะมาลงทุน เพิ่นเก็บนี่เพิ่นเพิ่นเอาเมื่อไทยได้ได้บ่
ไอ้เฮาสีสีอยู่นี่ก็มีขายไทยขายเวียดขายตามตลาดที่เขาเอาซื้อนะ
อ๋อ ครับ
ส่วนหลายก็ขายไทยอะ
อ๋อ
มีสองตลาดอะอยู่บ้านเฮาไทยกับเวียดมาซื้อหลักๆหลัก
ไทยเบียดเนาะ พันกว่าเฮกตาร์
ๆแม่น
<laughs> โคตรกว้างครับพี่น้อง
โอ้ แนวเฮาเฮาเนี่ยมันบ่สุดดอก
อืม แสดงว่าจนหอดฝุ่นแล้วเนาะ
แม่น
เอาเหยียดเลย
แม่นความยาวก็มันลักกว่าๆมันลัก
เดี๋ยวสิลองไปถ่ายเบิ่งเพิ่นจ้างเพิ่นจ้างเก็บกาแฟว่าส่งนี่เห็นคือจำ
จ้างแล้วเว้ย
อ๋อ
กิโลหนึ่งสามพันห้า
สามพันห้า
สามพันร้อยเออจ้างเก็บหมักแดง
โอ้
ตอนนั้นก็มาเมืองแหละ
ครับ
ราคาเดียวกันนั่นแหละ
คือว่าโอ้สุดยอดเลยงามขนาด <laughs> กาแฟเพิ่น เดี๋ยวสิลองไปเบิ่งพี่น้องนี่คือสวนของ โครงการจากประเทศไทยเนาะมาสร้าง โอ้ทุกคน ไอเดียคนไทยนี่สร้างแบบสุดยอดเลยครับทุกคนครับ อากาศดี บาแล้วพี่น้อง เบิ่งไอเดียนี่แบบต้องเป็นคนไทยเนาะแบบว่า คนไทยเป็นไอเดียดีนะครับทุกคนการสร้างการสานี่แบบ ต้องวางแผนนะครับคนไทยนี่วางแผนแล้วก็สร้าง
อะไรเงินเขาอุ้ยทุกโมง
สร้างแบบ
แต่ตัดผมให้กวาง
คือเก่งนะทุกคนนะประเทศไทยเนาะเป็นเกษตรมันก็คือเก่ง
เป็นแบบกวางเป็นแบบโปรเจกต์
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้องไร่กาแฟของคนไทยเนาะที่มา ที่มาสั่งสัมปทานจุดๆนี้พี่น้องไร่
หน้าสุดเลย
หนึ่งพันกว่าเฮกตาร์ทุกคน
อะไรเอา ขาด
โอ้ไร่เฮกตาร์หนึ่งประมาณสี่ไร่ทุกคนนะ หนึ่งพันเฮกตาร์ โมเมนพันโมเมน สี่พันไร่บ่พี่น้องแม่นบ่ หนึ่งพันเฮกตาร์ เนาะหนึ่งพันกว่าเฮกตาร์สี่พันกว่าไร่ อ่าทุกคน เดี๋ยวต้องหาสูตรไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะครับทุกคนเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจังได อันนี้คือเฮาแนมเบิ่งนี่แบบ ปะบ่ได้คิดเลยพี่น้องรายได้นี่มหาศาลเลย อ่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะไร่กาแฟของคนไทยนะครับที่มาสร้างอยู่ปากซ่องครับทุกคน เพียงจำปาสัก อากาศหนาวพี่น้องเนี่ยผมใส่ผ้าเสื้อนี่เนาะ ขับรถมา หนาวเลยล่ะ ทุกคนรถรถรถมาแล้ว อ๋อทุกคน อ่อนซ่อนกาแฟครับ นี่พี่น้องเดี๋ยวพาไปชมวิวครับทุกคน โอ้โหทุกคน อันนี้ไร่กาแฟ อ้าพี่น้องโคตรงามเลย เนี่ยกาแฟมันต้องทำแบบนี้ทุกคนถึงจะสวยนะ ผลผลิตถึงจะดีเนาะ เนี่ยเขาทำ เขาปลูกให้มันห่างๆกัน แถวเนี่ยให้ห่างเนาะ ระวางแถวนะให้มันห่างเนี่ย จะหาวิธีมาทำไร่กาแฟให้มันไร่แบบนี้ทุกคนเนาะ เนี่ยผมจะทำแบบนี้ <laughs> อ๋อทุกคน กว้าง อุ้ย วิวครับ อ๋อพี่น้องงามงามงาม ไปทุกคน เครื่องดื่มไล่แล้วครับเดี๋ยวไปเอาเครื่องดื่มก่อน โอเคครับพี่น้องครับเนาะหลังจากที่สั่งเครื่องดื่มได้แล้วเนาะกับสัมภาษณ์นายเพิ่นไปเมื่อกี้ว่า คนไทยมาสร้างนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าๆทุกคน เกือบอายุ มนุษย์นะครับยี่สิบกว่าปีเนาะ โอ้โหทุกคน ถือว่าเป็นไอเดียหนึ่งที่อยากให้เห็นนะครับมา ควรเอาเป็นแบบอย่างพี่น้องนะการจัดสรร สวน นี่ทุกคนมาดูใกล้ๆนะ ไอเดียการสร้างบ้านของคนไทยเนาะ อ่าทุกคน เนี่ย ผมจะได้สูตรแบบนี้ไปทำที่ไร่กาแฟผมนะครับทุกคน ว้าพี่น้องงาม สวนคนไทยครับ เนี่ย โอ้โห เฮ็ดจังไดคืองามแต่ครับทุกคนเนี่ย โหต้นดูครับโอ้เพิ่นตัด เพิ่นตอนนะครับพี่น้องครับตอนแบบตัดขาดเลยเนาะ เพื่อบ่ให้ต้นสูงครับคนไทยเป็น ไอเดียเพิ่นโคตรเจ๋งครับ เขาบอกว่าโคตรเจ๋งครับทุกคนเนี่ย นี่เขาเก็บก่อนเขาเก็บแล้วนะครับทุกคนเนี่ย ตัดเลยครับพี่น้องตัดยอดแบบนี้เลย โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวไป นำไปใช้นะครับทุกคน เนาะ ผมจะนำสูตรเนี่ยไปใช้กับไร่กาแฟผมนะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูตรงที่แบบเขายังไม่เก็บ เนี่ยเก็บง่ายครับพี่น้องครับเนาะต้นเตี้ยๆแบบนี้ข้างหลัง เพิ่นจ้างคนครับทุกคน จ้างคนมา มาเก็บ อ่าพี่น้องเลย หนึ่งพันกว่าเฮกตาร์ครับทุกคน สี่พันไร่เนาะ เนี่ย ดูครับสวยงาม เนี่ย เขาน่าจะเก็บไปแล้วนะครับ ป้าพี่น้องเลยนี่ เห็นบ่ งามแท้งามบา เนี่ย ฝีมือคนไทยยอมรับเลยครับ เฮ็ดหยังกับเฮ็ดเถิงอีดีครับพี่น้องเก่งอีดี เนี่ยได้กาแฟมากาแฟเนาะ เนี่ย สุดยอด เนี่ยหมากเป็นก้อนนะครับพี่น้องต้นหนึ่งเนี่ย เห็นไหม หลายกิโลครับ เนี่ยทุกคนเห็นป่ะพี่ อ๋อทุกคนเลย โอ้ เห็นหรอกมันตอนกิ่งเพิ่นตอน เพิ่นตัดบ่อยมันบ่อยมันสูงครับ เนาะไอเดียเจ๋งครับ พุ่นนี่ก็บ่หลายครับพี่น้องครับนะ เนี่ย เห็นบ่ บ่มีหยังเลยครับพี่น้อง บ่ได้ใส่พุ่นหลายนะครับแต่ว่าเพิ่นมีเทคนิคเนาะ เนี่ยเพิ่นตัดกิ่งเห็นบ่ครับเนี่ยตัดกิ่งใหม่เนาะ โอ้ได้ไอเดียนะครับ เนี่ยครับทุกคนเห็นบ่ ตัดกิ่งตอนกิ่งเลย โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เห็นบ่ นี่เห็นบ่บ่เห็นบ่เนี่ยประเทศลาวเนาะ มีทรัพย์ดีดินสินในน้ำนะครับเห็นไหม คนไทยเป็นยังมาลงทุนอยู่นี่นะครับ เศรษฐกิจเนาะฝั่งลาว ถ้าใครที่เก่งนะครับมีความสามารถเนี่ยคือแบบ รับทรัพย์มหาศาลนะ เพราะว่าวิศวกรไทยแน่นอนครับเก่ง พี่เห็นป่ะพี่น้องกาแฟงามอีดี อ๋อทุกคนเลย เนี่ยเห็นป่ะเพิ่นเพิ่นแถวแบบเนี้ย ประมาณหนึ่งเมตรเนาะแต่เพิ่นเพิ่นเอาทางทางนี้มันมันไกลกันที อ๋ออะไรไอเดียนะครับพี่น้อง เนี่ยอันนี้เพิ่นห่างเนาะ แต่ว่าแถวเนี่ยเพิ่น ให้มันทีกัน นี่ครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เนี่ยกาแฟครับหมาก แดงจึงคืงพี่น้องคุณ อ๋อ เนี่ยเขามาเก็บกาแฟรับจ้างครับกิโลละสามพัน ห้าร้อยเนาะนี่เห็นป่ะ คนไทยมาสั่งมา เฮ็ดอะไรกาแฟอยู่มองนี้พี่น้องนะ แล้วคนก็ไล่ ไล่งานนำพี่น้อง เนาะเห็นบ่คนคนก็ได้งานนำทุกคน กิโลหนึ่งสามพันห้าร้อยกีบนี่ประมาณ เจ็ดแปดบาทได้ครับทุกคนนะ ได้ร้อยโลก็ได้เจ็ดร้อยแล้วครับ เนี่ย มือหนึ่งได้ได้แท้ครับพี่น้องรับร้อยโลเนาะ โอ้ทุกคน ขอดีนะครับ ให้คนลาวได้งานนำพี่น้อง คนลาวได้อาชีพ คนไทยก็ได้ อ่า ได้เงินไปทำธุรกิจต่อนะครับทุกคนเนี่ย ก็จะมาเก็บกาแฟ นี่สวนกาแฟครับเมืองปากช่อง เลยเลย มาจะเก็บกาแฟมันบ่ โลเท่าไหร่ สามพันแปดโอ้ได้หลายแท้ จะได้จักโล ห้าสิบปลายโลพี่น้อง โอ้คนหลายดีครับทุกคนเนี่ย เป็นบริษัทไทยนะครับทุกคน เนี่ยโอ้พันกว่าไร่ทุกคนนะ สุดยอด ได้ไอเดียไปเลยพี่น้องได้ไอเดียแบบคนไทยเห็ดถึงดีครับทุกคนเนี่ยเห็นปะ ว้าพี่น้องเลย เนี่ยต้นยังครับทุกคน คนไทยเขาจะมาปลูกได้ครับต้นนี้ เนี่ย เดี๋ยวมารู้ฝั่งนี้ครับทุกคน โอ้โหอันซ่อนครับพี่น้องเอ๋ยพันกว่าไร่เนาะ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่าละกาแฟเนี่ยจะได้กี่ล้านนะ หนึ่งเฮกตาร์เนี่ยอย่างต่ำนี่ประมาณ ประมาณห้าแสนนะรายเฉลี่ยต่ำๆทุกคน หนึ่งเฮกตาร์นี่ประมาณรายรับนะประมาณห้าแสนบาท ถึงหกแสนเนาะ โอ้โหพันกว่าไร่ทุกคน ถึงไหมครับห้าร้อยล้านทุกคนเนาะ อ่ะทุกคน เจ๋งเจ๋งยอมรับเลยครับ นี่คือประเทศไทยนะครับทำอะไรก็ทำถึงเนาะ ยอมใจยอมใจทุกคนคนไทยเก่งจริง เนี่ยเห็นไหม ลำต้นก็ไม่มีอะไรนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันงามดีครับ ลำต้นนี้ก็ไม่มีอะไรแบบเออ เนี่ยเขาน่าจะมีการ เลาะคลองนะครับเนี่ยเป็นเป็นเลาะคลองเนาะเนี่ยเขาน่าจะใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาดินถม หรือไม่ก็ฝุ่น ชีวภาพ นี่ทุกคน อันนี้เขาเก็บไปแล้วนะครับทุกคนนะเพราะว่าเขตเนี้ยเขาเก็บไปแล้วเห็นไหม มันก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะเนี่ย เขาเก็บไปแล้ว เนี่ยครับพี่น้อง คนลาวก็ได้อาชีพ ได้งานทำเนาะเพราะประเทศไทยนะครับ เนี่ยเขามาจาก สวนกาแฟ เนี่ยมาเก็บกาแฟไว้ครับทุกคน ออกมาจาก ด้านในเนาะ โลละ สามพันแปด ร้อย กีบ เนี่ยมาจากสวนกาแฟครับ แล้วก็จะมีรถไปส่งเขาอยู่บ้าน อย่างกาแฟครับที่เขาเก็บมา แล้วก็จะไปอิ่วไปสีครับพี่น้อง โอ้โหทุกคน กว้างใหญ่ พันกว่าไร่ทุกคนไม่ต้องคิดนะ ว่าจะอลังการแค่ไหน มีต้นยังครับทุกคนนะงามดีพี่น้องเดี๋ยว สิหาไปปลูกอยู่ไรกาแฟผมนะครับ โอ้ทุกคนเลย เนี่ยงามดีงามดีพี่น้อง ปะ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  กาแฟของคนไทยครับ สุดเจ๋งครับ นี่ โอ้โหทุกคนมาดูต้นนี้ งามหลายงามหลาย ลูกหลก ต้น หมากก็เยอะครับเนี่ย ผมได้ไอเดียละเดี๋ยวจะไปทำที่ไร่กาแฟผมนะเนี่ยตัด เขาไม่ให้ยอดมันขึ้นเนาะ และกิ่งมันจะจะอาจจะแตกออกมานะครับเนี่ยกิ่ง จะออกมา โอ้ เจ๋งนะครับพี่น้องครับได้ไอเดียแล้วครับเนาะ ได้ไอเดียจากคนไทยแล้วครับเดี๋ยวจะไปทำที่สวนผม โอ้งาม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  คนดูดิ เนี่ย หมากว่าเดอเธอครับ โอ้โหทุกคน นี่แหละคนไทยเขาไม่ค่อยเอาเปรียบคนลาวนะครับทุกคนเนาะ ถ้าเป็นของจีนของเวียดนี่ไม่รู้ว่าจะไล่จะไล่แบบนี้ไหมครับพี่น้อง คนไทยเขามาช่างยังแบบยังให้ ยังให้คนลาวได้มีอาชีพเนาะ ถ้าคนเวียดนามคนจีนนี่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาคนลาวไปเก็บหรือเปล่านะ หรือว่ายังไง ก็ขอ แสดงความยินดีกับ คนในเขตนี้นะครับที่ได้งานเนาะจากจากสวนกาแฟ ของคนไทยนะครับที่มา อ่าสร้างเนาะ ให้เป็นจุดท่องเที่ยว เนี่ยเขามาเก็บกาแฟพี่น้อง โหทุกคน มันซ่อนครับพี่น้องครับราคากาแฟยิ่งดีตอนนี้เนาะผมเห็นเนี่ยผมอยากได้ สัก สามสี่ไร่ก็พอครับทุกคนนะ เนี่ย โอ้โหพี่น้องนี่นี่นี่ดูเอาดู นี่ครับ บรรยากาศโคตรดีนะครับจุดนี้ คนไทยเนาะพี่น้องครับเนาะ ชัดเจนครับ ผมก็สงสัยว่าเป็นของเบียดของจีนหรือเปล่าเนาะทำไมงามจัง ไปถามของเขาเน่ะคนคนงานเนาะ เขาอยู่จุดนั้นเขาบอกว่าของคนไทย มาสัมปทานตั้งแต่ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยกว่า นี่ครับว้าวงามงามพี่น้องไปเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกครับ พอสิได้ไอเดียมาเฮ็ดพี่น้องนี่ เห็นบ่ ต้นบ่สูงครับ นี่ นี่ หมาก ขอปิดลูกหนึ่งนะครับอย่าว่าผมเด้อ นี่พี่น้องเห็นไหมลูกดก น้ำหมักดีเนี่ย นวลเยอะ เนาะ โอ้ยทุกคนเนี่ยดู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 พี่น้อง ป้า งามแท้งามบา เนี่ย ลูกดกมากครับ ไอเดียเจ๋งมาก เที่ยวนี้ก็จะเก็บหรือว่าเที่ยวนี้เก็บหรือบ่ ย่างบ่โอ้ คนเก็บบอกไว้เลยว่าหลัก สามสี่ร้อยครับพี่น้อง เที่ยวนี้ท่านเก็บ เนาะ นี่มาถามมาถามน้องๆกัน สวัสดี ไปเก็บไปเก็บเลยเลยโลเท่าไหร่ จะจะ
โลสามพัน
สามพันปลายบ่
แม่
สามพันเท่าไหร่
สามพันซื้อนะ
สามพันซื้อ
แม่
ได้จักโลจังมื้อนี้
หกสิบ
ได้เก็บได้หลายมื้อแล้วบ่
สามมื้อ
สามมื้อแล้วเพิ่นจ่ายเงินเลยบ่หรือว่าจังได
บ่มื้อนี้เขาว่าสิจ่าย
อ๋อ
เก็บสามมื้อแล้วจ่ายเทื่อหนึ่ง
อืมจะมาจากบ้านไหนนี่
ตุ้มลาด
โอ้มาจากตุมลานบ่เพิ่นเพิ่นให้เช่าหรือจังไดหรือว่าเช่ามีบ่อนให้พักบ่
แม่นพักอยู่ บ่อนพักอยู่พุ่น
โอ้หกสิบโลเนาะ
แม่น
หกสามสิบแปดแสนกว่าพี่น้องแสนกว่ากับสามสี่ร้อย โอ้ถือว่าโอเคเด้ หัวสวนสวนของคนประเทศใดนี่
จักกัน
บ่จักบ่ <laughs> มีแต่มาเก็บเนาะอันนี้สวนฝั่งไทยไปถามกันจากเมื่อกี้สวนประเทศไทย นี่น้องๆมันมาเก็บ ไกลบ่น้องไปไปเก็บฝุ่นไกลบ่
ไกล
โอ้
ประมาณ เจ็ดแปดหลัก
ป้าทุกคน โอเคขอบใจขอบใจสู้ๆเลย <laughs> ไอ้บ้าเขานะพี่น้องเอ้ย อ่ะทุกคน เนี่ยแมนเบิร์ดครับที่จะมาเก็บกาแฟนะครับ โลละสามพันกีบ อ้าวพี่น้อง มาหลายมาหลายมาหลาย นี่คนมาเก็บกาแฟวัดครับเขาจะออกไปเนาะ โอเคครับพี่น้องครับผมคลิปนี้นะครับกับพามาเบิงเนาะ นี่คือไอเดียของคนไทยดีครับ สมซื่อว่าเพิ่นเก่งครับเนาะเรื่องของวิศวกรเรื่องของการเกษตร ผมยกให้เลยครับทุกคนนะ การสร้างถนนหรือว่าการเฮ็ดเกษตรต่างๆเนี่ย บ่ยอมบ่แพ้ภายในโลกอีดี นี่ครับ ปากซ่อง ไฮไฮแบรนด์ โอ้ปากซ่องไฮแบรนด์ นี่ครับ หนึ่งสังกะสีมีคนคนลาวนำนะครับ โอ้มันละแสนกว่านี่ก็สามร้อยสี่ร้อยได้ครับทุกคน คือถือว่าหลายอยู่เด้ นี่ครับบรรยากาศ โอเคครับพี่น้องครับเนาะคลิปนี้ก็แสดงมาพระจ่าไปก่อนครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตาม รับชมครับผมก็ ดีใจน้ำพี่น้องคนที่แบบอยู่ใกล้เคียงนี่เนาะ ก็มาเลยเฮ็ดสวนแต่มาเก็บกาแฟได้มีงานเฮ็ดทุกคน เนาะขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผม